สบายดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้สาวแพรก็สิพามาซื้อของเนาะ เข้าบ้านเนาะทุกคน เข้าไปทำความสะอาดห้องนะจ๊ะพ่อแม่พี่น้อง นี่สาวแพรสิมาเบิ่งเนาะ ร้านขายของชำที่ใหญ่ที่สุดในท่าอิฐนะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ผู้ใดที่อยู่ใกล้แถวท่าอิฐก็แวะมาซื้อมาชมกันได้เด้อจ้ะเนาะ แวะเข้าไปหาได้เด้อ ของเพิ่นหลายขนาดนะทุกคนเนาะ ร้านขายของชำที่ใหญ่ที่สุดนะทุกคน ประเทศไทยนี่เป็นประเทศที่อุดมสมบูรณ์อีหลีเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพิ่นมีทุกสิ่งทุกอย่างอีหลี สะดวกสบายเนาะ สบายหูสบายตาทุกคน พนักงานเพิ่นก็แบบว่าต้อนรับดีนะทุกคนเนาะ บริการดีนะทุกคนนะคะ บอกได้เลยว่าดีนะ สาวแพรก็เคยมาอยู่ดอกครั้งหนึ่งตั้งแต่นานแล้วเนาะ ในรอบสิเป็นปีแล้วมั้ง พอดีได้มาอีกนี่ทุกคนเนาะ เพราะว่าตอนแต่ก่อนสาวแพรเฮ็ดงานอยู่แถวอันนั้น ใกล้ๆ กับอิหยังแหละนะ สาวแพรจำบ่ได้นะทุกคน เฟอร์เฟกต์เนาะ มานิยาเฟอร์เฟกต์นะทุกคน แต่ก็เลยแบบว่าย้ายไปอยู่สาย 3 นะคะทุกคน พอย้ายไปอยู่สาย 3 ก็กลับมาที่เดิมเนาะ ก็เลยแบบว่าได้มีโอกาสได้มาย่างอีกครั้งหนึ่งนะคะทุกคน คือแบบว่าสุดยอดมากนะทุกคน ของเพิ่นหลากหลายขนาดเลย หลายอย่าง มีครบทุกอย่างนะทุกคน มีครบทุกอย่าง แถมยังบ่แพงอีกนะทุกคนเนาะ ยังบ่แพงอีกนะ ราคาก็บ่แพงเกินไป 20 บาทขึ้นไปเนาะทุกคน ราคาเริ่มต้นแต่ 20 บาทขึ้นไปนะ คิดว่านะ เพราะว่าสาวแพรก็สังเกตบ่ค่อยเห็นนะ 20 บาท หรือว่า 15 บาทก็มี 25 บาทนะทุกคน ก็ประมาณนี้แหละเนาะ แบบมันหลากหลายอย่างนะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เว้าง่ายๆ ซะ ราคาเริ่มตั้งแต่ 5 บาทขึ้นไปโลด เว้าง่ายๆ ซะ คือแบบมันหลายเนาะ มันอยู่โซนไผโซนมัน แบบเป็นระเบียบเรียบร้อยเนาะ นี่ทุกคน สาวแพรกะมาซื้อนี่เนาะ กะได้สาด เอาสาดมาปู นั่งกินข้าว แล้วกะซื้ออันนั้น กะต่าสบู่นะทุกคนเนาะ กะต่าสบู่ กะต่าแว่น กะต่าเครื่องแป้ง กะต่าเครื่องหอมนะคะ ก็ว่ากันไปเนาะ อันนี้คือหน้าสดนะทุกคน ไม่ต้องงงนะ สาวแพรเลิกงานมาแล้วก็ลุยออกมาซื้อของเลยนะทุกคน พอดีว่าไม่ได้แต่งหน้าทาปากอะไรนะทุกคน <laughs> เซอร์ๆ สบายๆ สไตล์สาวแพรวาคนโก้นะทุกคนนะ ก็จะเบิดมื้อเบิดเว็นก็จะประมาณนี้แหละ <laughs> คนเฮามันก็ต้องมีพักบ้างเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ สวยเป็นบาง สวยเป็นพักๆ รักเป็นเวลา โอ้ย สาวแพรสิเว้าคำคม สาวแพรก็เว้าบ่เป็นนะทุกคน ต้องขอโทษขออภัยนะ งามเป็นพักๆเนาะ แต่บ่ต้องฮักเป็นเวลานะทุกคน ต้องฮักกันตลอดนะ ฮักตลอดคิดฮอดเสมอนะพ่อแม่พี่น้องเนาะ นี่นะคะทุกคน สาวแพรก็ย่างเลาะไปเบิ่งหั้นเบิ่งนี่นะ ทุกคน ถ้าเบิ่งกันเลยว่าสาวแพรสิได้อิหยังแหน่เนาะ ในระยะเวลาที่สาวแพรย่างไปซื้อนะทุกคน อันนี้ก็ได้ละสองอย่างเนาะ สาดนี่ก็ 100 กว่าบาทนะทุกคนเนาะ สาดก็คือเสื่อนั่นเองนะทุกคนเนาะ หมอนขาดๆ กับสาดผืนเก่านะทุกคนเนาะ <laughs> หมอนขาดๆ กับสาดผืนเก่าเนาะ แต่ว่าหมอนนี่ขาดนะทุกคน แต่สาดนี่ไม่ผืนเก่านะ สาดผืนใหม่เนาะทุกคน สาวแพรไปซื้อใหม่นะ นี่เนาะ ก็สิมีคนบ่หลายดอกทุกคน แต่ว่าก็สิมีมาเรื่อยๆ เนาะ เพิ่นก็สิขายเป็นโซนไผโซนมันนะทุกคน มีหม้อหอแหกแตกกระโป ขายทุกอย่าง ตั้งแต่สากกระเบือยันเรือรบเนาะ สามารถแวะไปได้เนาะ สาวแพรก็เห็นแล้วแบบ โอ้ย ออนซอนงามขนาดทุกคน บ่น่าแล เข้าของเครื่องใช้เนาะ ที่สาวแพรเฮ็ดงานบ้าน หรือว่าเจ้านายแต่ละบ้านแต่ละที่เนาะทุกคน เป็นหยังมันคือมีหลายเนาะ เพราะว่ามันขายหลายแล้วก็ขายบ่แพงนี่เองเนาะทุกคนเนาะ มันหลาย สาวแพรก็มาเบิ่งหอยเนาะทุกคน หอยที่เพิ่นแขวนนะทุกคน ใส่หน้าต่างเนาะ เว้าเรื่องหอยแขวนในหน้าต่าง สาวแพรก็คิดเห็นสมัยแต่ก่อนทุกคน ที่สาวแพรได้ไปเที่ยวทะเลบ่อยๆ เนาะ คือแบบขยันซื้อมาขนาดเลย พอซื้อมาแล้วก็เอาเก็บๆๆๆๆ สะสมไว้เนาะ เพราะว่าไปเที่ยวกับเจ้านายแต่สมัยแต่ก่อนนะ พอแล้วก็สาวแพรก็เอาเมือบ้านนะทุกคน เอากลับประเทศลาวพู้น ซื้อจากทะเลประเทศไทยหอบกลับประเทศลาวนะทุกคน คือไม่ธรรมดานะ สาวแพรนี่ก็ได้ มีอะไรก็หอบให้หมดนะทุกคน เพราะว่าของประเทศไทยเยอะเนาะ แล้วก็ไม่แพงเกินไป แล้วก็ไม่ถูกเกินไป อยู่ในราคาที่พอเหมาะพอควรนะทุกคน ก็เลยแบบว่าสนับสนุนนะคะ ชื่นชมเนาะ ก็สนับสนุนเพิ่น อีกอย่างหนึ่งสาวแพรก็เป็นคนที่แบบมักซื้อของมาจุกมาจิกนะคะทุกคน ตามภาษาสาวโสดนะคะทุกคน โสดยังไม่พอ สวยอีกด้วยนะ <laughs> เฮ้ย สรุปแล้วสวยหรือซวยวะ สวยค่ะ สวย ไม่ใช่ซวยนะทุกคน โปรดเข้าใจนะ สาวแพรพูดไม่ชัดสักเท่าไหร่นะ คือสวยนะทุกคนเนาะ <laughs> โอเค พ่อแม่พี่น้องเนาะ ในระยะเวลาที่พาย่างชมย่างเบิ่ง หรือว่าเลาะชมเลาะดูเนาะทุกคน ข้าวของเนาะ เครื่องใช้หลากหลายอย่าง กะเว้านัวหัวม่วนตลกเฮฮาไปนำจ้ะพ่อแม่พี่น้อง สิบ่ได้เบื่อเนาะ นี่นะคะทุกคน สาวแพรก็พอเห็นของเล่นแล้วก็คิดถึงหลานเนาะ คิดฮอดหลานทุกคน ถ้าสิคิดฮอดลูกก็ยังบ่ทันได้มีลูกนำเขานะทุกคนนะคะ คือแบบว่ามันก็บ่ได้แพงเกินไปเนาะ รถของเล่นอิหยังแบบมาจุกมาจิกนะคะทุกคน ก็คือแบบตะมุตะมิเนาะ มุ้งมิ้งมุ้งมิ้ง ฟรุ้งฟริ้งฟรุ้งฟริ้งนะ นี่เนาะ ก็สิมีแบบว่าของกระจุกกระจิกนะทุกคน นี่เนาะ เอาไว้สำหรับเด็กน้อยเนาะ ผู้ใดที่มีลูกเด็ก ผู้ใดที่มีลูกเด็ก เอ้ย สับสนในคำพูด คนไหนที่มีลูกเล็กเด็กแดงก็สามารถเข้าไปแวะชมเนาะ ในร้านขายของชำนะทุกคน สิเอิ้นว่าร้านขายของชำก็บ่แม่นนะคะทุกคน ต้องขอโทษขออภัยเนาะ ร้านขายของทุกสิ่งทุกอย่าง ขายของแบบว่าสุดยอดเลยทุกคน ขายทุกอย่างเลย ปานพิมรี่พายขายทุกอย่างเลยก็บ่ปานนะคะทุกคน คือแบบว่าสาวแพรไม่ได้มีเจตนาที่จะพูดถึงหรือว่าโฆษณานะทุกคน คือแบบสาวแพรก็เว้าไปตามเนื้อท้องมันเนาะ เนื้อหานะคะ เพราะว่ามันก็ขายแบบมีทุกอย่าง ครบทุกอย่าง ทุกระเบียบนิ้วเนาะ ตั้งแต่สากกะเบือยันเรือรบนะ สาวแพรก็กลับวนไปวนมา มาเอาสาดคือเก่าทุกคน มาเลือกดูว่าตกลงจะเอาสีไหนดีนะ คือคิดไปคิดมาก็อยากจะเปลี่ยนนะทุกคน คือที่จริงอยากได้สีชมพูนะคะทุกคน เพราะว่าเราเป็นผู้สาวเนาะ เราเป็นผู้สาวอ้อๆนะทุกคน 30 ยังอ้อๆ <laughs> 30 ยังแบบแจ๋วแหววเลยนะทุกคน ก็เลยแบบว่าชอบสีชมพูเนาะ แต่ว่าบังเอิญมันบ่มีสีชมพูนะพ่อแม่พี่น้องเนาะ นี่ทุกคน สาวแพรก็กลับมาเลือกดูอีกแล้วนะ เมื่อกี้สาวแพรก็เอาสีชมพูไปแล้วนี่ แล้วทำไมสาวแพรต้องมาเลือกเอาสีชมพูไปอีก หรือว่าสาวแพรรีวิวให้ดูเฉยๆนะทุกคน เห็นไหม สาวแพรบอกแล้วว่าสาวแพรอายุ 30 ก็จริง แต่ 30 ยังแจ๋วนะทุกคน ยังอ้อๆเลย ทุกอย่างต้องสีชมพู ที่จริงสาดนะทุกคน หรือว่าเสื่อนั่นเอง สาวแพรก็อยากได้สีชมพูนะ แต่ว่ามันไม่มีสีชมพูอะทุกคน คือไม่รู้ยังไงอะ คือมันขัดใจมาก ไม่อยากจะขัดใจตัวเองที่มันชอบเธอนะทุกคน คือแบบมันชอบสีชมพูนะ <laughs> พิงค์ใช่ไหม พิงค์ ใช่ สีชมพู พิงค์เนาะ ไม่ใช่แบล็คพิงค์นะคะทุกคน คืออันนั้นไม่ใช่นะทุกคน คือเนาะ เพราะว่าสาวแพรไม่ชอบสีดำนะทุกคน ชอบแต่พิงค์อย่างเดียวนะ สีชมพูนะคะ แต่ว่าเสียดาย ไม่เป็นไรนะทุกคน เราก็จะได้เวลาที่ไปเลือกดูอย่างอื่นนะ ทุกคนอาจจะไม่เชื่อเนาะว่าสาวแพรชอบสีชมพูนะทุกคน เดี๋ยวสาวแพรจะพาไปดูว่ามีอะไรอีกที่สาวแพรจะเอาที่เกี่ยวกับสีชมพูนะคะ <laughs> นี่นะคะทุกคน เดี๋ยวเราก็เดินเลาะกันไปนะ คือสาวแพรได้เสื่อไปแล้วเนาะทุกคน ได้เสื่อก็คือสาดนั่นเอง ถูกหรือผิดเนี่ย สรุปว่าเสื่อหรือสาดนะ เอา สรุปว่าสาดแล้วกันทุกคน บ้านสาวแพรเอิ้นว่าสาดนะ สาดปูนอน สาดปูนั่งนะทุกคนเนาะ สาวแพรได้สาดแล้วก็ได้กระต่าสบู่ไปแล้วนะทุกคน สาดก็เป็นสีส้ม สีส้มนี่ไม่รู้ว่าภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าอะไร เยลโล่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะทุกคน หรือว่าอะไรก็ไม่รู้ ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ เว้าผิด อยากจะเว้าใหม่แต่ก็กลัวไม่ถูก <laughs> <laughs> ไปลุยกันไปทุกคน กระต่าสบู่ไปแล้วเนาะ ต่อมาสาวแพรก็จะมาเลือกไม้กวาดหรือว่าไม้พลอยนั่นเองนะทุกคน บ้านสาวแพรเอิ้นว่าไม้พลอยเนาะ ที่โกยขยะ บ้านสาวแพรเอิ้นว่าแนวตักขี้เหงื่อนะทุกคนนะ บ้านสาวแพรเอิ้นว่าแนวตักขี้เหงื่อนะ ภาษาไทยเรียกว่าที่โกยขยะ แต่ภาษาลาวเอิ้นว่าที่ตักขี้เหงื่อ ที่ตักขี้เหงื่อนั่นเองนะ ไม้กวาดก็คือไม้พลอยนั่นเองนะทุกคน สาวแพรก็ได้ทำการมาซื้อไม้พลอยกับที่ตักขี้เหงื่อแล้วนะ เราก็จะไปกันแล้วทุกคน ยังอีกอันหนึ่งที่สาวแพรขาดไม่ได้ก็คือ คุนั่นเองนะทุกคน คุ คำว่าคุก็คือคุนั่นแหละค่ะ คุก็คือถังนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเนาะ นี่ บ้านสาวแพรก็เอิ้นคุนะทุกคน ที่จริงสาวแพรก็อยากได้สีแดงนะ สีแดงกับสีชมพูนี่ก็คือมาแรงมาก แต่ว่าสาวแพรเลือกสีชมพูมากกว่าสีแดง แต่ว่าบังเอิญมันไม่มีสีชมพูทุกคน และสีแดงมันก็เล็กไป และสรุปแล้วสาวแพรได้สีดำนะคะทุกคน สรุปแล้วก็ได้มาทั้งแบล็คแล้วก็พิงค์นะคะทุกคน แบล็คพิงค์เรามารวมกันเลยนะทุกคน โอเคนะ ก็จะได้เวลาทำการจ่ายเงินแล้วนะทุกคน คลิปนี้ในการเลือกของสาวแพรก็จะได้ที่โกยขยะ แล้วก็ไม้กวาด แล้วก็ถังน้ำ แล้วก็สาดหรือว่าเสื่อนั่นเอง แล้วก็กระต่าสบู่นะทุกคน หรือว่ากระต่าสบู่นั่นเองนะทุกคน คลิปนี้ก็ขออนุญาตจบแค่เพียงเท่านี้นะทุกคน ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังเนาะ ในการรีวิวการซื้อสิ่งของประเทศไทยมีครบอุดมสมบูรณ์นะทุกคน สาวแพรก็ยกแค่สองอย่าง และอีกสองอย่างไม่ได้ยกนะทุกคน เดี๋ยวกลัวมันจะจิ้มตาคนอื่นนะคะ ไปแล้ว สบายดี สวัสดีจ้า